เมืองโบราณนครชัยศรีคือชื่อเดิมของเมืองนครปฐมในสมัยโบราณค่ะ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลาง มีแม่น้ำบางแก้วไหลผ่านตัวเมืองด้านตะวันออก และมีพระประโทนเจดีย์ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพบองค์พระปฐมเจดีย์และเกิดพระราชศรัทธา จึงโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์ทั่วทั้งบริเวณ ตั้งแต่พุทธศักราช 2396 เป็นต้นมาค่ะ นับว่ายังโชคดีอยู่นะคะที่คลองเจดีย์บูชาค่ะ ยังคงมีสภาพเป็นคลองให้เราเห็นอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในที่สุดเมืองนครชัยศรีตำบลพระปฐมเจดีย์ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์นะคะทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างพระราชวังแห่งใหม่ขึ้นที่เมืองนี้ และโปรดให้เปลี่ยนสถานะจากตำบลพระปฐมเจดีย์ประกาศตั้งให้เป็นเมืองนครปฐมค่ะ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ลีน แองจี้ ฟลาเทโล ที่นี่พระราชวังสนามจันทร์ค่ะ พระราชวังที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในเมืองนครปฐม อยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ทางทิศตะวันตกประมาณ 2 กิโลเมตร แต่เดิมก่อนที่จะสร้างพระราชวังแห่งนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้ค่ะ เคยเป็นเนินกว้างใหญ่มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นที่ตั้งพระราชวังเก่าของกษัตริย์ในสมัยนั้น จึงเรียกว่าเนินปราสาท และมีสระน้ำอยู่ด้านหน้าเรียกว่าสระน้ำจันทร์ ซึ่งก็น่าจะเป็นที่มาของชื่อพระราชวังสนามจันทร์นั่นเองค่ะ การเดินทางของ Travel Choice กับเส้นทางปริมณฑลกรุงเทพที่เริ่มจากสมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา นนทบุรี ปทุมธานี ยังคงเหลืออีกหนึ่งเส้นทางที่จะพาคุณไปเที่ยวชมกันต่อในเดือนตุลาคม คือเส้นทางไปสู่จังหวัดนครปฐมค่ะ พบกับเมืองโบราณนครชัยศรีหรือเมืองนครปฐมโบราณ อดีตแห่งความรุ่งเรืองตั้งแต่ครั้งอาณาจักรทวารวดี ที่ยังคงหลงเหลือเป็นประจักษ์พยานให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ อย่างเช่น พระปฐมเจดีย์หรือพระปฐมเจดีย์โบราณสถานแห่งความยิ่งใหญ่ที่สะท้อนความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และพบกับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระปฐมเจดีย์อย่างคลองเจดีย์บูชา หรือพระราชวังปฐมนคร ที่ปัจจุบันเหลือทิ้งไว้แต่ชื่อและความทรงจำ และที่จะพลาดชมไม่ได้ก็คือ พระราชวังสนามจันทร์ พระราชวังในเมืองนครปฐมที่ยังคงความวิจิตรงดงาม และคงไว้ซึ่งการดูแลเอาใจใส่อย่างดีเยี่ยม ถือเป็น Unseen Thailand อีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ติดตามชมกันให้ได้นะคะ Travel Choice กับเส้นทางนครปฐมในเดือนตุลาคม อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ในบริเวณพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ จะมีพระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆ ที่โปรดให้สร้างขึ้น และพระราชทานนามไว้อย่างคล้องจองกัน เราจะไปเดินชมกันในแต่ละหลังนะคะ ไล่เรียงตามลำดับกันไปเลยค่ะ เริ่มจากพระที่นั่งองค์แรกกันก่อนเลยค่ะ พระที่นั่งพิมานปฐมเป็นพระที่นั่งองค์แรก สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช 2450 เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน2ชั้น แบบตะวันตก แต่ได้ดัดแปลงแบบให้มีช่องระบายลม และระเบียงลูกกรงโดยรอบ ฉลุสลักลวดลายอย่างประณีตงดงาม ชั้นบนประกอบด้วยห้องต่างๆ พระที่นั่งองค์นี้ใช้เป็นที่ประทับ ที่ทรงพระอักษร ที่เสด็จออกขุนนางที่รับรองพระราชอาคันตุกะและออกให้ราษฎรเข้าเฝ้ามากกว่าพระที่นั่งและพระตำหนักองค์อื่นๆค่ะ พระที่นั่งอภิรมฤดีคือพระที่นั่งหลังย่อมอยู่ติดกับพระที่นั่งพิมานปฐมทางทิศใต้มีลักษณะเป็นตึกสองชั้นรูปตัว L เคยเป็นสำนักงานของอัยการจังหวัดนครปฐมค่ะ พระที่นั่งวัชรีรมยาเป็นพระที่นั่งทรงไทยสองชั้นหลังคาซ้อนกันคล้ายหลังคาอุโบสถมุงด้วยกระเบื้องเคลือบมีคันทวยช่อฟ้าใบระกานาคสะดุ้งหางหงครบถ้วนสมบูรณ์ พระที่นั่งองค์นี้จะเชื่อมต่อกับพระที่นั่งพิมานปฐมส่วนใหญ่ทรงใช้เป็นที่บรรทมและเป็นที่ทรงพระอักษร พระที่นั่งสามัคคีมุขมาศเป็นพระที่นั่งโถงใหญ่เชื่อมต่อกับพระที่นั่งวัชรีรมยาหลังคาเชื่อมติดต่อกันเครื่องประดับตกแต่งเหมือนกัน ทรงใช้เป็นที่ออกงานสันนิบาตใช้เพื่อเสด็จออกขุนนางเพื่อปรึกษาข้อราชการเป็นที่ฝึกอบรมเสือป่า และพระที่นั่งองค์นี้นะคะยังใช้เป็นที่แสดงโขนละครต่างๆเพราะบรรจุคนได้มากชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าโรงโขน พระที่นั่งปาฏิหาริย์ทัศนัยเป็นพระที่นั่งองค์เล็กตั้งอยู่บนชานชั้นบนระหว่างพระที่นั่งพิมานปฐมกับพระที่นั่งวัชรีรมยาใช้เป็นที่ประทับทอดพระเนตรองค์พระปฐมเจดีย์ แต่หลังจากรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคตแล้วกระทรวงวังได้รื้อไปปลูกไว้บนชานชาลาพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ อยากชมรายการเจาะลึกการเดินทางบทความสาระน่ารู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมพร้อมกับเลือกซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางใน Shopping Choice พบกับสินค้าที่ต้องพกพาไปกับการเดินทางของคุณในแบบเท่ๆใช้งานได้อย่างคุ้มค่า และก็ยังมีสินค้า otop ที่มีเอกลักษณ์แบบ unseen ด้วยนะคะทั้งหมดนี้เสนอให้คุณในราคาสุดพิเศษที่ travelchoicetv.com
travelchoicetv.com.
ส่วนพระตำหนักจะมีทั้งหมด 4 พระตำหนักค่ะ เริ่มจากพระตำหนักสองหลังแรกที่เราเห็นกันอยู่ก่อนนี้เลยนะคะ เพราะเป็นพระตำหนักที่เชื่อมโยงกันด้วยฉนวนทางเดินทำเป็นสะพานไม้เดินถึงกันได้ โปรดให้สร้างขึ้นมาคู่กันเพราะมีความเกี่ยวข้องกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ พระตำหนักสองหลังนี้ค่ะ มีสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่สวยงามแปลกตา เหมือนในนิยายของฝรั่งเลยทีเดียวค่ะ พระตำหนักชาลีมงคลอาจเป็นสถาปัตยกรรมลักษณะแบบผสมผสานระหว่างอิทธิพลของปราสาทแบบเรเนซองส์ของฝรั่งเศสกับแบบ Half Timber ของอังกฤษ ด้านหน้าของพระตำหนักมีอนุสาวรีย์ย่าเหลสุนัขที่ทรงมีความอาลัยรักอย่างยิ่ง พระตำหนักมารีราชรัตน์บัลลังก์เป็นพระตำหนักไม้สองชั้นแบบตะวันตกมีเสาไม้กลมและสลักแบบนีโอคลาสสิกทาสีแดง สร้างขึ้นคู่กับพระตำหนักชาลีมงคลอาจมีฉนวนสะพานเชื่อมจากชั้นบนของพระตำหนักทั้งสอง ทั้ง3ส่วนนี้นะคะเป็นกลุ่มอาคารที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างขึ้นด้วยแรงบันดาลพระราชหฤทัยจากบทละครเรื่อง My Friend Jales ของอาร์โน กอสเวอร์ธีและ E.B. Norman ซึ่งทรงแปลบทละครเรื่องนี้เป็นภาษาไทยชื่อว่ามิตรแท้ โดยทรงนำชื่อตัวละครในเรื่องมาเป็นชื่อของพระตำหนักค่ะ พระตำหนักลำดับถัดไปค่ะ ก็จะเป็นพระตำหนักคู่เช่นเดียวกัน คือพระตำหนักทับแก้วและพระตำหนักทับขวัญ เดี๋ยวเราจะไปชมพระตำหนักทับขวัญกันก่อนนะคะ พระตำหนักทับขวัญเป็นหมู่เรือนไทยที่สมบูรณ์แบบ มีชานแล่นเชื่อมถึงกัน เป็นเรือนไม้กระดานทำด้วยไม้สักล้วน ฝาเรือนทำเป็นฝาปะกล กรอบลูกฟัก ฝีมือประณีต ใช้วิธีเข้าไม้ตามฉบับของชาวไทยโบราณค่ะ พระตำหนักทับแก้วเป็นตึกสองชั้นขนาดกระทัดรัด เป็นที่ตั้งกองบัญชาการเสือป่า กองร้อยเสนาน้อยราบเบารักษาพระองค์ ในเวลาที่มีการซ้อมรบเสือป่า ในพระราชวังสนามจันทร์นะคะ นอกจากจะมีพระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆ ที่งดงามน่าชมแล้วนะคะ ยังมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นเรือนพักของข้าราชบริพารหลายหลังค่ะ แต่ที่เมย์จะพาไปชมหลังนี้ค่ะ เป็นเรือนขนาดใหญ่ ชื่อว่าเรือนทับเจริญ แต่เดิมนะคะเป็นเรือนพักของเจ้าพระยารามราคบอธิบดีกรมมหาดเล็ก แต่ปัจจุบันค่ะหลังจากที่มีการบูรณะแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นสถานที่ตั้งสถาบันวัฒนธรรมภูมิภาคตะวันตก ซึ่งเป็นที่รวบรวมผลงานด้านวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านในภูมิภาคแถบนี้ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เรือนทับเจริญ เรือนหลังนี้สร้างขึ้นปลายรัชกาลที่ 6 แล้วค่ะ คือเมื่อพุทธศักราช 2467 เป็นเรือนไม้หลังคาทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องว่าว ชั้นเดียว ยกใต้ถุนสูง ที่นี่จัดแสดงผลงานทางด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นตะวันตกของจังหวัดราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนใต้ถุนจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ด้านกสิกรรมในสมัยโบราณ เช่น ไถ คราด เครื่องสีข้าว ครกกระเดื่อง ลอบ ไซ หม้อหิน รวมทั้งสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเรือ หรือแม้กระทั่งโลงผีแมน ที่นี่ก็มีค่ะ ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่ง
travelchoicetv.com การท่องเที่ยวแบบทางเลือกที่ได้ทั้งสาระความรู้และความเพลิดเพลินนะเจ้า
อยากชมรายการเจาะลึกการเดินทาง บทความสาระน่ารู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม พร้อมกับเลือกซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางใน Shopping Choice พบกับสินค้าที่ต้องพกพาไปกับการเดินทางของคุณในแบบเท่ๆ ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าอ๋อและก็ยังมีสินค้า otop ที่มีเอกลักษณ์แบบ unseen ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เสนอให้คุณในราคาสุดพิเศษที่ travelchoicetv.com อ่ะเปลี่ยนเสื้อไปไหนอะคะ
จะไปละ
ไปไหนอะ
ไปข้างนอก
โอ๊ย
อะไรอะไรของเธอ
โอ้ยก็เนี่ยมันแกะไม่ออกอะ
โอ
หนูหาสายชาร์จ
้
power bank ไม่เจอจะชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้
โอ้เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้อย่างนั้นกันแล้วนี่เขาใช้ตัวอย่างนี้กันสายเนี่ยมันเก็บได้เห็นไหมเนี่ยลองไปใช้ดูสิ สำหรับ iPhone 5 โดยเฉพาะเลยนะ ซิงค์ได้ด้วย
เนี่ยเหรอ เนี่ยนะ
ใช่เนี่ยมาเดี๋ยวลองทำให้ดูเนี่ยเราจะใช้นิดเดียวเราก็ดึงนิดเดียวถ้าเราจะใช้เยอะๆเราก็ดึงเยอะๆเนี่ย ง่ายจะตาย ดึงสองข้างพร้อมกันนะเนี่ย
อ้าว
เอา iPhone 5 มา นี่ เราก็แค่เสียบ เนี่ย ง่ายๆ เดี๋ยวนะเสียงดังจัง เนี่ยเห็นไหมเสียบเข้าไปปั๊บแล้วก็ดึงออกมา ปั๊บ กดปุ่ม confirm จบสายยาวเกะกะแล้วก็ดึงปุ๊บเก็บเนี่ยเลยแค่เนี้ย
แล้วทำไมไม่บอกตั้งนาน
ไม่ถามนี่
อ้าว แล้วหนูจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> อ้าวก็ไม่ถามพี่เองอ่ะ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่
งั้นไปเลยค่ะ
อ่ะ เอาไปได้ยังไง
ก็ไม่รู้แหละก็มันติดมากับโทรศัพท์หนูแล้ว ช่วยไม่ได้ ฮัลโหลฮัลโหล ฉันน่ะไม่ต้องหาสายชาร์จแล้วแหละ มันพันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยเนี่ย เจอแล้วพี่บิ๊กให้ของเล่นมาใหม่ ใช่ ฉันก็ไม่ต้องนั่งแกะไอ้สายบ้าๆที่พันกันเมื่อกี้ละ ใช่ โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปลายทางของทริปนครปฐมแล้วล่ะค่ะ ที่นี่คือพุทธมณฑลค่ะ รอยต่อระหว่างกรุงเทพกับนครปฐม เป็นด่านแรกของนครปฐมที่ติดกับกรุงเทพ แต่เป็นจุดสิ้นสุดของกรุงเทพด้านตะวันตก และเป็นจุดสิ้นสุดของทริปปริมณฑลกรุงเทพของเราอีกด้วยค่ะ พุทธมณฑลในปัจจุบันนะคะ นอกจากจะเป็นศูนย์กลางแห่งพุทธศาสนาโลก และศูนย์กลางการจัดกิจกรรมด้านพุทธศาสนา ประเพณีและการจัดกิจกรรมด้านต่างๆแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะยังเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปนะคะ เข้ามาพักผ่อนได้อีกด้วย เหมือนอย่างที่เมย์กำลังพักผ่อนอยู่ตอนนี้ละค่ะ พบกับ Travel Choice ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ยังมีเส้นทางอื่น ๆ ที่น่าสนใจ พร้อมที่จะนำเสนอและชวนกันไปเที่ยวในทริปต่อไป ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ